เมื่อวานนี้แถลงนโยบายวันแรก ถ้าถามผม ไฮไลท์จะอยู่ที่อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายรัฐบาลอนุทิน ในประเด็นสำคัญก็คือ วันเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปีหน้า
อืม
ซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วง ปลายมีนาหรือต้นเมษาเป็นอย่างช้า
ปลายมีนา ค่ะ
ถ้าผู้ชมจะต้องไปกาบัตร4ใบ กาบัตร4ใบ ให้ท่านผู้ชมวงเล็บว่าเลือกตั้งกาบัตร4ใบ เป็นเงื่อนไข
ค่ะ
เลือกตั้งกาบัตร4ใบ เป็นเงื่อนไขข้อความให้โดนใจ คือ คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ อันนี้ถือสำหรับผมถือเป็นไฮไลท์ก็คือ ชี้แจง ตั้งแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญว่ารัฐบาล ไม่ต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
แต่สนับสนุนให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่ขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่า
ที่บอกให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญ
มาโดยตรงจากประชาชนไม่ได้
ถ้าผ่านแล้วจึงจะทำขั้นที่สองคือทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรซึ่งนั่นแปลว่าต้องหลังเลือกตั้งแล้ว ข้อที่คุณบวรศักดิ์บอกเมื่อวาน ซึ่งเดี๋ยวต้องดูพรรคประชาชนจะว่ายังไงเพราะพรรคประชาชนก่อนหน้านี้ คุณพนิษฐ์วัชรศิลป์ยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องแก้ได้ทั้งหมดรวม มาตราหนึ่งหมวดหนึ่งกับหมวดสอง
ค่ะ
พลบวรศักดิ์บอกชัดเจนเมื่อวานนี้ว่า
คือจะดูคือสสรพอมีสสรจึงจะดูว่าจะแตะหมวด1หมวด2หรือไม่ค่ะ
แต่เชื่อว่า
สองพรรคใหญ่จะไม่แตะหมวด1หมวด2ถ้าแตะจะมีปัญหาทันทีว่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญปัจจุบันหรือไม่เพราะว่ามาตรา255เนี่ยระบุว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้
นั่นแปลว่าคุณบวรศักดิ์เห็นว่าการไปแก้หมวดหนึ่งหมวดสองได้มันจะเข้าข่ายเปลี่ยนแปลงการปกครอง ขณะที่ข้อต่อมา ประชามติที่รัฐบาลนี้โดยคณะรัฐมนตรี จะให้มีการทำในวันเดียวกับการเลือกตั้งสส จะเป็นประชามติสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือประชามติรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เรื่องที่สองคือประชามติ MOU ปี 43 ว่าจะยกเลิกหรือไม่ คุณบวรศักดิ์บอกนะครับทุกผู้ชม หนึ่งกรณีรัฐธรรมนูญ
ประชาชนจะเห็นชอบให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
อันนี้คือในกรณีรัฐธรรมนูญจะมีสองคำถามคำถามที่หนึ่งอีกทีหนึ่ง
ประชาชนจะเห็นชอบให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
และข้อที่สองในกระดาษใบเดียวกัน
ก็คือประชาชนจะเห็นชอบกับวิธีการเนื้อหาสาระที่รัฐสภาทำร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วตามมาตรา256อนุมาตรา1ถึง6หรือไม่
นั่นก็คือจะเห็นชอบหรือไม่ กับวิธีการและเนื้อหาที่สภาชุดนี้รัฐสภากำลังจะดำเนินการจะเข้าสภา 14-15 นี้ เห็นชอบไหมวิธีการ แต่ตัวรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะไปร่างอนนต้องหลังเลือกตั้งถ้าประชามติผ่าน โดยที่เนื้อหารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องรอสสร มาทำ คุณบวรศักดิ์บอกนะครับ พรรคภูมิใจไทยกับพรรคใหญ่อีกพรรคจะไม่แตะหมวด1หมวด2แล้ว ก็ถ้าดู คงจะหมายถึงพรรคเพื่อไทยมั้ง เพราะเพื่อไทยก่อนหน้านี้ตอนเป็นแกนนำรัฐบาลกับภูมิใจไทยก็บอกศึกษาโดยไม่แตะหมวด1หมวด 2จะเหลือพรรคประชาชนนี่แหละ
ค่ะ
จะยังไงเพราะไปทำ MOA กับพรรคภูมิใจไทยนี่
ค่ะ
ข้อต่อมาอีกท่านผู้ชมฮะ ยังมีกรณี MOU ปี 43 เรื่องไทยกัมพูชา ซึ่งคุณบวรศักดิ์เนี่ยระบุว่า ประชามติว่าจะยกเลิก MOU ไทยกัมพูชาหรือไม่ การทำประชามติแต่ละครั้งกกต.บอกต้องใช้เงินถึง 6,000 ล้าน รัฐบาลอนุทินจึงตัดสินใจ
จัดทำประชามติพร้อมการเลือกตั้งสสหลังการยุบสภาค่ะ
บทสรุปก็คือจะมีการกาบัตรถึง4ใบด้วยกัน
ใบที่1ก็คือบัตรเลือกสสเขตใบที่2ก็คือบัตรเลือกสสบัญชีรายชื่อ
ใบที่3
บัตรการลงประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญ
ซึ่งจะมีคำถาม2ข้อในบัตร
อย่างที่เราบอกไป
และใบที่4
บัตรที่จะสอบถามประชาชนว่าจะให้ยกเลิก MOU ไทยกัมพูชาหรือไม่
ทำไมต้องมาทำประชามติไปพร้อมกันรวมถึงประเด็นว่าทำไมถึงคิดว่าต้องทำประชามติซึ่งอยู่ในนโยบายรัฐบาลอนุทินนะ
ค่ะ
คุณบวรศักดิ์ว่ายังไง
บอกการที่รัฐบาลต้องถามความเห็นประชาชนก่อนเรื่องการยกเลิก MOU เนี่ยเพราะว่าเห็นว่าเรื่องสำคัญแบบนี้กับประเทศเพื่อนบ้านรัฐบาลเฉพาะกิจไม่ควรตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ควรขอฉันทานุมัติจากประชาชนถ้าประชาชนบอกให้เลิกก็ต้องเลิกแต่ถ้าหากให้เก็บเอาไว้เนี่ยรัฐบาลนี้ก็ต้องเก็บเอาไว้เพราะว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย
ข้อนี้สำคัญในแง่ที่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย ไม่เคยมีครั้งไหนต้องกากันมากมายขนาดนี้ และมีความซับซ้อนด้วย
ใช่ค่ะ
เลือกตั้งเขตบัตรสีหนึ่ง
ค่ะ
เลือกตั้งบัตร
บัญชีรายชื่อ
บัญชีรายชื่อบัตรอีกสีหนึ่ง
ค่ะ
เลือกคนกับเลือกพรรคแล้วมาประชามติรัฐธรรมนูญอีกบัตรหนึ่งมีคำถาม2 ข้อ
ซึ่งมี 2 คำถาม ค่ะ
แล้วยัง MOU เลิกหรือไม่เลิกเป็นใบที่4มันมีความซับซ้อนตรงที่รัฐธรรมนูญ ก็เป็นกระแสเกี่ยวข้องกับการที่จะให้มีการร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยสสร ถูกไหม
ค่ะ
มันมีความซับซ้อน ขณะเดียวกัน MOU ไทยกัมพูชา ก็เป็นความซับซ้อนอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง อาจถ้ามองมุมหนึ่ง มันจะโยงใยไปถึงถ้าพูดถึงไทยกัมพูชา เป็นวาระในช่วงเลือกตั้ง ถ้ามองแบบพรรคประชาชนคงมองได้เหมือนกันว่า กระแสเรื่องไทยกัมพูชาจะต่อเนื่องไปถึงช่วงเลือกตั้ง ซึ่ง อาจถ้ามองแบบนั้นคือ สายอนุรักษ์นิยม มีพลังเข้มแข็งมาก แล้วมันจะมีผลมาถึงตัวการแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งสายอนุรักษ์ไม่คิดว่าจะต้องมีการแก้ มันจะทำให้ตัวรัฐธรรมนูญที่จะประชามติ จะไม่ผ่านไหม เมื่อมันเกิดกรณีและเป็นช่วงเลือกตั้งทั่วไปอีก หมายความว่าพรรคภูมิใจไทย ถ้าเรามองแบบวิเคราะห์ คือ จะมีโอกาสมากทีเดียว กับคะแนนนิยมในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น ในกรณีที่เอาไทยกัมพูชาเข้าไปเกี่ยวข้อง ผมบอกแล้วใช่ไหมว่า คุณอนุทินเมื่อวานนี้ประกาศถึงคุณเซนว่ายังไง ไม่คุยไม่มีความเป็นพี่น้องกันในตอนนี้
ค่ะต้องยอมรับของเราทั้งหมดก่อน
อาจจะเอาเรื่องหย่อนบัตร4 ใบไปฟังเสียงอาจารย์บวรศักดิ์ดู
รัฐบาลต้องประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะว่าในการเลือกตั้งทั่วไปหลังจากการยุบสภาเนี่ยประชาชนจะมีบัตรทั้งสิ้น4ใบใบที่1เลือกสสเขตใบที่2เลือกสสบัญชีรายชื่อใบที่3เป็นการลงประชามติ เรื่องรัฐธรรมนูญโดยมี2คำถาม แล้วใบสุดท้ายเป็นใบที่4ประชาชนต้องวินิจฉัยว่าประชาชนจะให้ยกเลิก MOU กับกัมพูชาหรือไม่ท่านประธานครับท่านสมาชิกท่านก็บอกว่ารัฐบาลตัดสินใจได้ตั้งแต่วันนี้ทำไมต้องไปถามประชาชนที่ไปถามประชาชนก็เพราะว่ารัฐบาลนี้เห็นว่าเรื่องสำคัญอย่างนี้ กับประเทศเพื่อนบ้านรัฐบาล เฉพาะกิจนี้ไม่ควรตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ควรขอฉันทานุมัติจากประชาชนตามมาตรา 166 ของรัฐธรรมนูญจึงจะต้องไปถามประชามติ ถ้าประชาชนบอกเลิก ก็ต้องเลิก ถ้าประชาชนบอกว่า ให้เก็บไว้ รัฐบาลนี้ก็ต้องเก็บไว้ เพราะประชาชนคือ เจ้าของอำนาจอธิปไตย เขาต้องตัดสินใจได้ด้วยตัวเขาเอง
นี่ ย้อนกลับมาท่านผู้ชม อันนี้คือประเด็นที่น่าสนใจซึ่งจะส่งผลต่อการเมืองจากนี้